ถ้าร่างกายไม่สบายมันก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งจิตนั้นก็มายึดมาถือว่าเราไม่สบายไอ้ความจริงก็คือร่างกายธาตุดินเขาไม่สบายต่างหากช่างมันเถิด จิตใจเราก็ให้ภาวนาได้อยู่ธาตุดินน้ำไฟลมธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะ12เขาเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นเรื่องของเขาจิตเราให้ตั้งจิตอยู่ณภายในหัวใจทำใจให้เย็นสบายอยู่ ในเวลาปัจจุบันนี้อดีตอนาคตไม่เกี่ยวคนอื่นสัตว์อื่นสิ่งอื่นภายนอกก็ไม่ต้องไปห่วงไปดีใจเสียใจกับเขาเมื่อเขามาเกิดคนอื่นผู้อื่นเขาก็เกิดมาเองเมื่อเขาแก่เขาก็แก่ไปเองเวลาเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ช่วยไม่ได้เวลาเขาตายเขาก็ตายไปเองเขาการภาวนาปฏิบัติบูชาในจิตใจของเรานี่สำคัญกว่า